ก็สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางพยับบุญเหลือค่ะเป็นประธานกลุ่มทอผ้าสมาชิกศิลปาชีพวัดน้ำเต้าค่ะ ก่อนที่จะมาเข้าร่วมโครงการ เพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อย น่าจะเป็น สองพันห้าร้อยสิบสาม เพราะตอนนั้นป้าก็อายุยังน้อยอยู่เนาะ จำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ว่า น้ำมันท่วมทุ่งหมด ข้าวก็เสียหายหมดเลยว่า นะท้องนาเงี้ยเป็นมีแต่น้ำแต่นี่ว่า ชาวบ้านก็ไม่ได้ข้าวปีนั้นไม่ได้ข้าวเลย ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็ทำเรื่องไปทางจังหวัดทางจังหวัดเขาก็ ไปทำเรื่องไปตามลำดับอะเนาะ ความได้ไปทราบถึงสมเด็จในหลวงท่าน ท่านก็เลยจัดฝึกอบรมตอนนั้นจะมีหลายโครงการ จะมี เผือกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอย่างเงี้ยเลี้ยงหมูอย่างเงี้ย แล้วก็ของสมเด็จพระนางเจ้าท่านก็บอกว่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านจะมาเปิดฝึกอบรมเป็นทอผ้าอาชีพเสริมให้จะเอากันไหม ทางผู้ใหญ่บ้านเขาก็มาประชุมอบรมพวกชาวบ้าน ตกลงก็เลยพวกผู้หญิงเขาก็เลยตกลง ว่าจะขอเรียนอบรมแบบทอผ้าเงี้ย ตอนนี้ทางพระราชวังท่านก็ส่งท่านผู้หญิงสุปภาวดา ตอนนั้นท่านเป็นคนมาอบรมทีแรกเลยเปิดรับโครงการ มาฝึกอบรมตอนนั้นก็มีประมาณห้าสิบกว่าคน แต่มาระยะหลังเนี้ย ส่วนมากก็อายุมากแล้วอ่ะ ก็เลยว่าเหลือเหลือไม่กี่คน มาฝึกอบรมตอนที่พศสองพันห้าร้อยสิบเก้าเปิดอบรมครั้งแรก ตอนแรกก็เปิดเป็นย้อมก่อนสอนย้อมสอนอะไรส่งอาจารย์มาจากกรมอุตสาหกรรมส่งเสริม ของจังหวัดน่ะ ก็มาเรียนกัน พอปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าว่ามาเรียนเรียน พอปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเรียนมาได้ปีหนึ่ง พอเริ่มจะฝีมือพอจะใช้ได้สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดสมเด็จพระเทพท่านมาเปิดอาคารเปิดศูนย์ที่เมื่อก่อนนี้จะอยู่ที่ใต้ถุนวัดน้ำเต้า ตอนนี้น้ำมันท่วมบ่อยๆที่ตอนแรกถึงได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ พอมาเปิดศูนย์วันที่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สมเด็จพระเทพท่านมาเปิด ท่านก็ได้ตั้งร้านจิตรลดาขึ้นมาเพื่อจะรองรับผลิตภัณฑ์ของ ของกลุ่มตัวนี้เป็นร้านจิตรลดาขึ้นมาและนอกจากนั้นท่านก็ ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคท่านจะมาทุก สองสามเดือนท่านจะมารับผ้าทีนึง วัตถุดิบ เป็นของทางร้านจิตรลดาจะสั่งทางโรงงานมาเลยค่ะ สั่งโรงงานมาเลยเป็นเขาจะย้อมสีย้อมอะไรมาเสร็จมันจะเป็นม้วนๆมาเลยไม่ต้องแจ้งค่ะเพราะว่าทางร้านจิรดาเขาจะออกทุกอย่างเลยแต่เราจะเป็นคนทอเฉยๆผลิตเฉยๆเขาจะจ้างเราเป็นเม็ดเป็นผืนอย่างเงี้ยใช่ถ้าเป็นผ้าขาวม้าเขาก็จะบอกมาเลยว่าเอาผ้าขาวม้า ผ้าผ้าสิ้นก็จะเป็นลายเชิงลายพันตัวอย่างเงี้ย เราก็จะมาตั้งกันเอง ทำลายถ้าเขียนแบบมาเราก็ทำได้ส่วนมากลายทางเหนือทางใต้ก็จะเป็นพวกลาย ลายลูกแก้วมันจะมีเยอะมีหลายลายส่วนมากเขาจะเอาไปตัดเป็นชิ้นงานเป็นเป็นพวกตุ๊กตาส่วนมากจะไปตัดเป็นเสื้อผ้าถุงผ้าสิ้นเขาก็จะไปตัดเป็นสำเร็จขายอะไรอย่างเงี้ยเราจะทอไปเป็นผืนๆไปเลยใช่ค่ะ เขาจะไปทำในร้านเขาจะมีแผนกแผนกของเขาแผนกตัดแผนกออกแบบเป็นพวกกระเป๋าอย่างเงี้ย เป็นเสื้อเป็นกระเป๋าเป็นผ้าเช็ดตัวผ้าคลุมไหล่อะไรแบบนี้เราไม่ค่อยได้ขายเองอะค่ะไม่ได้รับอิสระอย่างนั้นเพราะว่าเราเราเราทำส่งแล้วเราก็เอาเงินเนี้ยส่งเขาหมดถึงเราขายได้เราก็เงินส่งเขาเพื่อเขาจะซื้อแบบเป็นพวกวัตถุดิบมาให้เราใช่เขาส่งมาให้เราหมดอุปกรณ์ทุกอย่าง ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรเราก็เบิกกับเขาเสร็จค่าใช้จ่ายแล้วก็เราจะได้เป็นเมตรเป็นอะไรใครทอมากก็ได้มากอย่างเงี้ยใช่เป็นค่าแรงชาวบ้านที่นี่ค่ะใช่ค่ะในชุมชนรุ่นนี้ก็เป็นคุณป้าหมดก็ไม่อย่างนั้น บางคนบางคนที่เรียนแล้วบางทีเราสอนแล้วเป็นแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรแต่เขาก็ไม่มาเขาบอกว่าเขาอยู่กันไม่ได้ตรงนี้เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันคือไม่ได้ไปไหนเลยไงเราก็จะอยู่ประจำเช้ามาเย็นกลับเช้ามาเย็นกลับบางคนเขาแบบว่าเขาไม่ได้ไม่ชอบแบบนี้แต่เราว่าใจรักเรารักอย่างนี้แล้วไงคือเราอยู่ตรงนี้เรารักแล้วเพราะว่าอยู่มาตั้งแต่สิบเก้าแล้วตอนนี้หกสิบเอ็ดแล้วอะพศหกสิบเอ็ดแล้วอะพศสิบเก้าอะตั้งแต่ไม่รู้จักเลยว่าอุปกรณ์นี้คืออะไรเขาจะมาเป็นชิ้นๆเลยส่วนกี่เนี่ยเขาจะมาสั่งมาจากปักธงชัยอย่างเงี้ยสิบหลังเนี่ยเขาจะมาเป็นเป็นเป็นชิ้นเงี้ยเราก็ไม่รู้เลยคือว่าอะไรใช่เขาออกเขาออกมาให้เสร็จเลยแล้วมารุ่นหลังเนี่ยจะเป็นของงบพัฒนามั่งเมื่อก่อนนี้นะจะเป็นงบพัฒนางบสภาตำบลอะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วนยี่สิบหลังเนี่ยจะเป็นของ กรมยุทธศาสตร์เขาจะให้ยี่สิบหลังพร้อมอาคารเนี้ยตอนนี้ทำกันอยู่สิบเอ็ดคนมีเด็กสอนใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ออกไปมาเรียนพอเรียนรู้แล้วเสร็จแล้วอยู่ไม่ได้ก็ออกกันไปแล้วทีนี้เราจะเป็นถ้าจะเป็นพวกผ้าขาวม้าผ้าดอกจอก ถ้าเป็นผ้าขาวม้าเราก็จะต้องไปตั้งลาย แต่ทุกผ้าทุกอย่างเราต้องไปตั้งลายที่ อาคารนู้นหมดมันจะมีที่เดินได้สมมุติว่าเราจะเอาลายอะไร ประมาณกี่เมตรเราก็ไปตั้งสมมุติว่าหกสิบเมตรร้อยเมตรเนี่ยเราก็ไปตั้งจะเป็นจะเป็นลายผ้าขาวม้าแบบนี้ เราก็จะเอาไปตั้ง เอาสีไปตั้งเพื่อจะจับมาแล้วก็เอามาร้อยพวนหวี พอร้อยพวนหวีเสร็จแล้วถึงจะมาหวีด้าย หวีด้ายเข้าม้วนแบบเนี้ย ที่ขึ้นกี่เนี่ยหวีเสร็จเราก็ต้องมาถ้าเป็นดอกเราก็ต้องมาคัดดอกก่อนก่อนที่จะร้อยเก็บตะกอหวีด้ายเพื่อจะเข้าม้วน พอเข้าม้วนเสร็จ เราต้องไปหวีตรงโน้นพอหวีเสร็จเราก็มาเข้ากี่แบบเนี้ย แล้วเราก็ไปขึงผูกถ้าเป็นดอกเราก็ต้องมาคัดดอกก่อนพอคัดดอกเสร็จแล้วก็ถึงจะมาเก็บตะกอ พอเก็บตะกอเสร็จ ก็ต้องไปกอได้พุ่งกอได้พุ่งเสร็จแล้วถึงได้ได้เอามาทอได้ กว่าจะขึ้นทอได้ก็ต้องไปเดินต้องมาร้อยพวนหวีพอร้อยพวนหวีเสร็จแล้วต้องมาหวีเข้าม้วนหวีเข้าม้วนเสร็จเอามาขึ้นกี่ขึ้นกี่เสร็จ ผูกโยงแล้วก็เก็บตะกอ หลายขั้นตอนกว่าจะมา กว่าจะได้ทอเป็นผืนจริงๆก็เป็นอาทิตย์อ่ะก็อยากจะฝากให้แบบว่าพวกลูกหลานหรือว่าชุมชนอะไรที่เกิดว่า ถ้าอยากจะเรียนรู้ก็มาได้ เพราะว่าท่านให้อนุรักษ์ตรงนี้ไว้ สอนให้ได้เพราะว่าอยากให้อยู่ไป ชั่วลูกชั่วหลานนั่นแหละเราก็ไม่ได้ว่า ไม่อยากสอนไม่อยากอะไรเงี้ยสอนให้ได้อยากให้เป็น ให้มาทำกัน ก็ได้แบบว่าจะได้อยู่คู่เมืองไทยเราไปเนาะเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของ ประเทศเราอะค่ะ ภาคภูมิใจก็คือตรงเนี้ยที่เราอยู่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ย ที่เราไม่มีงานทำอะเนาะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรอะแต่เนี้ยท่านมาสร้างอาชีพให้เรา เพราะว่าที่ภูมิใจที่สุดก็คือ เมื่อพศอะไรนะ ก็จำไม่ได้เนาะ มันหลายปีแล้ว เพราะว่า ทาง จะเป็นวันเฉลิมของสมเด็จพระนางเจ้า เขาก็จะมีสารคดี เอาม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 าถ่ายทำเนี่ย ก็ตอนนี้เขาก็เลือกให้ป้าเนี่ยเป็น เป็นคน ทอทอให้ท่าน แต่เนี้ยเขาจะไปนู่นเนี่ยไปที่สุพรรณให้ป้าให้ป้าเนี่ยไปเอากี่ไปที่สุพรรณ แล้วก็ให้ป้าเนี่ยไปทอ เป็นสารคดีของสมเด็จพระนางเจ้า ตอนนั้นป้าก็ คงคิดนะเนาะว่าคงทำไม่ได้อะ ป้าก็คิดว่าก็บอกในใจว่า ลูกจะทำให้สมเด็จท่านเนี่ยก็ขอให้ลูกทำได้ ป้าก็ทำมันเป็นความภาคภูมิใจจริงๆจนเราจะทำไม่ไหวแล้ว